ขอเชิญผู้ชมทั่วโลก ชมการถ่ายทอดสด พิธีเปิดเมืองล้ำสมัยมารวย ในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป ชมพิธีเปิดเมืองอัฐิที่สูงค่า สตูดิโอโลกที่สอง ศูนย์ประชุมโลกที่สอง ร้านค้าโลกที่สอง มูลนิธิโลกที่สอง ชมพิธีเปิดท่าอากาศยานเอ็นเตอร์ไพรส์ พิธีส่งจานบินสู่อวกาศ พาเหล่าดวงวิญญาณทั่วโลกท่องเที่ยวทั่วจักรวาล ชมพิธีเปิดการสร้างพระร้อยองค์พร้อมกัน สร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร้อยแห่งพร้อมกัน ชมพิธีเปิด การสร้างเมืองร้อยเมืองพร้อมกัน มอบแด่เหล่าดวงวิญญาณทั่วโลกทุกเชื้อชาติทุกศาสนา ชมการถ่ายทอดสดณสถานีดวงวิญญาณ หนึ่งถึงเก้า สถานี เมืองล้ำสมัยมารวยคิดค้นก่อตั้งโดย คุณมารวยสุวานิช